ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำรายปักษ์วันที่1จนถึงวันที่15มกราคม2565นะก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับนะขอให้ปีใหม่นี้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละนะครับนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากันทุกท่านเลยนะครับนะเอาละนะครับนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับคอนเทนต์ก็คือจะเอาเรื่องราวของโหราศาสตร์ที่เดินจริงนะครับนะแล้วผมจะใช้ไพ่เทพฮินดูนะครับในการหาทางแก้ไขสิ่งไหนที่ดีก็ให้ดียิ่งขึ้นสิ่งไหนที่แย่ก็เราก็จะมีวิธีแก้ให้นะครับว่าอย่างไงถึงจะ เดินในช่วงที่ดีที่สุดนะครับในเหตุการณ์ตอนนั้นเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีเมถุนดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระจันทร์นะครับดาวพระจันทร์เองท่านเดินรอบอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าการเงินเนี่ยเป็นยังไงสำหรับชาวราศีเมถุนเพราะว่าดาวจันทร์เดินเร็วอ่ะ2วันครึ่ง2วันครึ่งนะครับก็ไม่รู้จะเราจะไปจับอะไรนะเพราะว่าท่านเดินครบทุกราศีเลยนะในรอบ1เดือนเดี๋ยวเรามาดูหลักๆเลยว่าการเงินจะเป็นลักษณะยังไงให้ดีให้เจริญก้าวหน้าโอ้โหบอกได้เลยว่าชาวราศีเมถุนนี่ นะโอ้โหได้ไพ่พระพิฆเนศไพ่พิฆเนศเป็นไพ่ที่ประสบผลสำเร็จที่สุดทีนี้เราถามเรื่องของการเงินชาวราศีเมถุนคุณก็จะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินอย่างแบบว่าสุดยอดเลยมีโอกาสที่จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนมีโอกาสที่ได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อะไรจากฟุกอันนี้ส่วนหนึ่งนะมีโอกาสที่จะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่คนสนับสนุน นะครับมีโอกาสได้จากคู่ครองมีโอกาสได้จากการงานโอ้โหก็ต้องบอกว่าถ้าท่านใดมีโอกาสนะครับนะอาจจะสวดมนต์คาถาพระพิฆเนศหน่อยนะแล้วก็ขอพรให้ตัวเราเองประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาในเรื่องของการเงินการทองก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ บางช่วงบางตอนเนี่ยนะทั้งเดือนเลยนะ12ราศีเปิดไม่เจอเลยนะไพ่พระพิฆเนศนะครับก็ถือว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของปักนี้นะครับการเงินการทองคุณก็มีเกณฑ์ที่จะรวยๆเฮงๆปังๆไพ่พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะก็ พูดง่ายๆว่าความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับก็ยินดีด้วยนะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรละเพราะว่าเป็นไพ่ที่ดีแล้วล่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดาวเจ้าเรือนคู่ครองกันเลยนะครับนะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวพระฤหัสบดีดาวพระฤหัสบดีเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุม นะเขาเรียกว่าปัตตนิไปสุภะตามความหมายแล้วก็คือตัวเราเองมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจตัวเราเองมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่จะมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนผลักดันร่วมมือร่วมแรงกันให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ เราได้มีโอกาสได้ทำในลักษณะต่างๆก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนเดี๋ยวดูซิว่านะ ไพ่เนี่ยจะเตือน เรื่องอะไรและจะบอกเรื่องอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยบอกได้เลยว่าทั้งคนโสดทั้งคนที่มีคู่ครองแล้วอะไรก็แล้วแต่ออกมาดีหมดเลยอ่ะนะสำหรับชาวราศีเมถุน ถึงขั้น perfect เลยนะเดี๋ยวดูไพ่ซิเตือนเรื่องอะไรโอ้โห โอ้ยได้ไพ่คุโรมาเป็นไพ่พระ นารายณ์อวตารเป็นเต่าอีกค้ำจุนอีกนะก็ต้องบอกในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีเมถุนคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจ คุณมีเกณฑ์จะเจอคนดีมีศักยภาพคุณมีเกณฑ์ที่จะ บางคนนะแต่งงานแล้วก็ประสบผลสำเร็จเลยนะหรือบางคนเนี่ยมีคู่แล้วก็ช่วย support พลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือด้วยนะอันนี้ยินดีบางคนนี่มีเกณฑ์ที่จะได้คู่จากต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลต่างประเทศ ก็มีเหมือนกันนะก็บอกว่าชาวราศีเมถุนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ประสบผลสำเร็จมากในช่วง2ปักนี้นะในช่วงนี้ในช่วง15วันเนี่ยเป็นช่วงรายปักเนี่ยนะชาวราศีเมถุนเนี่ยได้ไพ่ดีทั้งนั้นเลยนะก็ต้องบอกว่านะถ้าเกิดมีใครเข้ามาในช่วงนี้นะครับถ้าเป็นคนที่ดูแล้วโอเคนะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่แล้วโอเคนะแล้วก็เงินถึงจริงดูแลได้จริงนะไม่โม้ไม่อะไรเนี่ยคุณก็ลองรับไว้พิจารณาได้นะเพราะไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ที่ถูกอกถูกใจ นะหรือแม้แต่คนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วแล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีเกณฑ์ที่จะลมหวนกลับมาได้เหมือนกันนะหรือคนที่มีแฟนนิสัยไม่ดีในลักษณะต่างๆก็มีเกณฑ์ที่เขาจะปรับปรุงตัวนะเพื่อให้เข้าอยู่กับเราได้อย่างมีความสุขโอ้โหถือว่าเป็น อะไรที่ดีแล้วนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวราศีเมถุนทั้งเรื่องของการเงินทั้งเรื่องความรักนี่ perfect ทั้งคู่เลยนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดาวเกี่ยวเรื่องของการงานกันนิดหนึ่งนะครับในพื้นดวงเนี่ยกัมมะสุภะก็จะเป็นคนที่โชคดีวิถีชีวิตมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนไปไหนมาไหนก็มีคนนิยมชมชอบความรู้ความสามารถผลักดันให้ตัวเองประสบผลสำเร็จมีชื่อเสียงนะ เป็นที่ยอมรับของคนหมู่มากเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานก็ให้เกียรติเชื่อมั่นในฝีมือในศักยภาพในการทำนู่นทำนี่เพื่อนฝูงมีเราอยู่เคียงข้างหรืออยู่ใกล้ชิดเขาก็อุ่นใจเพราะเราเป็นคนที่เก่งจริงอะไรจริงนะเอาละเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่เนี่ยอยากจะบอกได้ยังไงนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนนี่ แม่เฮงจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โหนะได้ไพ่พระสุริยาก็ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะ มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโกอินเตอร์เลยนะถ้าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของคนที่สามารถดังได้นะก็จะดังแบบโอ้โหข้ามประเทศเลยข้ามทวีปข้ามยุโรปเลยนะถ้าเป็นคนทั่วๆไปนะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังจาก ฝีมืออะไรคุณต่างๆได้รับการยอมรับอย่างดีนะไพ่พระสุริยาเนี่ยเป็นไพ่ที่บริหารจัดการงานอย่างเป็นระบบระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนนะการที่เราจะประสบผลสำเร็จได้เนี่ยเราต้องทำงานเป็นขั้นตอนทุกคนมีหน้าที่ นะเป็นฟันเฟืองหนึ่งนะที่ทำให้บริษัทเจริญก้าวหน้าการสั่งการนี่มีความสำคัญมากนะสำหรับชาวราศีพฤษภคุณคิดเห็นประการใดอะไรยังไงก็แล้วแต่นะให้มีการสั่งการเป็นขั้นตอนนะเป็นลายลักษณ์อักษรมอบหมายหน้าที่ให้เป็นจิตจลักษณะนะจุดไหนบกพร่องจุดไหนไม่ดีก็มีการมาเสริมมาเติมมาแต่งมีการเทรนงานมีอะไรประมาณนี้นะก็ต้องบอกว่าช่วงของการงานเนี่ยเป็นช่วงที่มีความสุขนะครับทุกคนมีปรารถนาดีให้ต่อกันมีสิ่งดีงามให้ต่อกันทุกคนมีความรักมีความเมตตาให้ต่อกันนะก็ถือว่าโอเคนะเพราะการที่ได้ไพ่สุริยามานี่ถือว่าสุดยอดเอาละนะไพ่3ใบนี้นะครับนะตั้งแต่พระพิฆเนศนะครับ พระนารายณ์อวตารนะแล้วก็พระสุริยาเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีถือว่าผมดูแล้วน่าจะดีที่สุดแล้ว นะในบรรดา12ราศีที่เปิดมานะก็ยินดีกับชาวราศีนะครับเมถุนด้วยก็ขอให้ทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆประสบผลสำเร็จในช่วงของปีใหม่นี้นะแบบรวยๆกันแบบว่า สุดยอดเลยละกันนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับนะอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอให้ชาวราศีเมถุนรวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตุแก้วฮินดูทาโรต์สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ